สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ JK โนมานำเสนอ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงนี้ค่ะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ เจ้าของดูแลดีมากๆเลยค่ะทุกท่าน พื้นที่รอบบ้านเยอะเลยทีเดียวนะคะ กว้างๆค่ะ ทางหน้าบ้านหลังบ้านกว้างขวางมากๆเลยนะคะ มีรั้วสแตนเลสอย่างดีทั้งแผง แข็งแรงและปลอดภัยด้วยค่ะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ ใกล้ถนนโชคชัยราชสีมา สองสองสี่ เข้าซอยไปเพียง สามร้อย เมตรก็ถึงบ้านเลยนะคะ บ้านสวยพร้อมอยู่ค่ะ พร้อมที่ดินขนาด ห้าสิบสอง ตารางวา ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เป็นบ้านมือสองสภาพดีค่ะ โอนเสร็จแล้วเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ แถมแอร์สองเครื่องนะคะ อยู่ในหมู่บ้านอิงธาร ตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ สนใจทักคุยสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อผู้ขายกันได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป JK โนได้ใส่ข้อมูลต่างๆไว้ให้แล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ